ถ่ายมาให้ชมกันอีกครั้ง ครั้งนี้ลูก ครั้งนี้แล้วครับ ฟักทองรุ่นนี้ก็เริ่มคานแล้ว ฝนตกมาสามวันดูพี่น้อง เขียวชอุ่มขึ้นมาเชียว หญ้านี่ ก็ ติดอยู่ครับ ผมว่าผมผสมไว้สามสิบสี่สิบลูกแหละ แต่ตอนนี้พอฝนตกมาเท่านั้นแหละ ดูไม่จืดเลยครับ ขนาดฉีดยาฆ่าหญ้าไว้แล้วนะ เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ ฝนตกปุ๊บขึ้นปั๊บเลยทีเดียว พวกหญ้านี่แน่นอน หาไม่เจอ ผสมไว้ตรงไหนมั่งก็ไม่รู้ เมื่อวานก่อนเอาไปลงไว้ที่ร้าน เขาสามลูก เมื่อเช้าก็เอาไปอีกสามลูก ขายตามบ้านนี่แหละครับไม่ได้ไปส่งใครหรอก อันนี้พันธุ์นี้มันสีเขียวนะเนี่ย ไม่ออกลายมันเขาเนี่ย ลูกนี้น่าจะเป็นรุ่นหลังครับ รุ่นหลัง ดูป่าหญ้า <laughs> เจอฝนเข้าไป ที่ปักถุงไว้ปักถุงไว้นี่ขึ้นนะเนี่ยเนี่ยจะเป็นพันธุ์เขียว ลูกหยอกเขียวเขียว นั่นก็ลูกหนึ่ง เขียวเขียวมันออกเขียว ไม่ออกลาย พันธุ์นี้ลาย คนละต้นนะเนี่ยมันเถามันพันกันไปพันกันมา ลูกเขียว โอ้ ถ้าถ้าดอกสมบูรณ์ ผสมเกสร ร้อยหนึ่งเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับติด ติดลูกแน่นอน มันไม่เหมือนฟักทอง รุ่นก่อนนะรุ่นสามสิบปีสี่สิบปีที่แล้วนั้นปลูก ปลูกต้นหนึ่งเนี่ยมันจะออกลูกเยอะมันจะออกลูกเยอะ แต่ทุกวันนี้มันเป็นฟักทอง ฟักทองที่เขาใส่ถุงขายอะครับ เคยปลูกมาสองครั้งสามครั้งแล้ว มันจะได้ลูกไม่เกินต้นหนึ่งสามลูก เต็มที่ก็ไม่เกินสี่ลูก คือพอมันติดลูกสามลูกปุ๊บมันจะเลี้ยงลูกให้โตก่อน พอเลี้ยงลูกโตแล้วอะถ้าต้นไม่ตายมันจะออกดอกตัวเมียใหม่ อันนี้ผสมเมื่อเช้านี้ครับ อันนี้ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าต้นไหนไม่ติดก็ไม่ติดเลยนะตายก็คือตายไปเลยครับ ลูกนี้ ผสมมาสองวันที่แล้วมั้ง ก็ดูแล้วก็ห้าสิบห้าสิบครับ นี่มันเป็นพันธุ์เขียวเนาะ เอามาอัปเดตให้ดูครับที่ปลูกไว้ พวกนั้นก็ กำลัง กำลังกำลังคานไปกันเถอะ ฝนตกมาเท่านั้นแหละดูไม่จืดเลย ป่าพรึบเลย นี่น้ำเต้า โอ้ดูดิ ดูแมงเต่าทองนี่โอ้โห เกาะนี่ให้เหลืองใบนี่เหี้ยนเลย ดูกำลังคานขึ้น ขึ้นนางลาน แน่แน่แน่ ไอ้คัที่ทำให้ขึ้นไม่ขึ้นนะ ต้องหาอะไรมาปักใหม่มั้ง อันนี้ฉีดยาฆ่าหญ้าไอ้หญ้าเก่าก็ตายไอ้หญ้าใหม่ก็ขึ้น เออไอ้ที่เขาทำให้ขึ้นไม่ขึ้นนะน้ำเต้านะไม่ ขึ้นไปที่ทางนี้ฮะเออ ทำที่คานให้ขึ้นไม่ขึ้นปัดโธ่ แค่นี้ครับ มาอัปเดต ฟักทองที่เคยถ่ายให้ดูตอนนี้ก็โตแล้วครับ มีอะไรคืบหน้าจะ ถ่ายมาให้ดูใหม่ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ